สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ศิรินะคะ พาเพื่อนมาชมถั่วพุ่ม ถั่วพุ่ม ออกฝักอีกแล้วนะคะ นี่คือ เก็บรอบที่2แล้วเพื่อนเนาะ รอบนี้ออกเยอะ เยอะมาก กำลังงามนะคะกำลังงาม ก็จะมีออกเป็นรุ่นๆไปเนาะเพื่อนนี่ นี่อีกรุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง กำลังออกดอก อันนี้ก็เก็บได้แล้ว เก็บได้แล้ว อันนี้คือเก็บได้แล้วนะนี่ เก็บเลย ไม่ได้เอากรรไกรมา เก็บได้ละ ว่าถ้า เอาไว้ นานหน่อยมันก็จะเหมือน แก่ๆไปนะเพื่อนจะแข็ง ก็ประมาณนี้ เก็บได้ นี่ เอาไป ถั่วพุ่มนี่ตำส้มตำอร่อยนะเพื่อนนะ แต่เนี้ยจะหวานนะเพื่อนเนาะเพราะว่าเราปลูกแบบ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะปลูกแบบอินทรีย์มันจะหวาน เวลาเอาไป กินแกล้มน้ำพริกจะอร่อยมากเลยหวานกรอบ หวานกรอบกินอร่อย นี่กำลังเป็นดอก นี่ ก็ได้เก็บเรื่อยๆนะคะเพื่อนเนี่ย อันนี้คือพืชผักที่เราเลี้ยง ในกระถางเนาะเพื่อนเนาะเลี้ยงในกระถาง เราต้องเติมปุ๋ยนะเติมแร่ธาตุสารอาหารลงไปนั้นเพื่อนนะ ถึงจะได้กินผลผลิตนะคะ เพื่อนชมสวนยามเช้านะคะเพื่อนนี่ ดู บวบ ก็ติดลูกนั้นเพื่อนนะ คือเขาไม่ค่อยสมบูรณ์นั้นเพื่อนเพราะว่าติดมาก็จะเป็นอาการนี้ ร่วงหล่นนะ ไม่ติดลูก อันนี้คงจะติดแต่ว่า มันเป็นพันธุ์แบบพันธุ์ ลูกสั้นๆนั้นเพื่อนไม่ใช่พันธุ์ยาวๆเนี่ยเสียดายมากเนาะเพื่อนเนาะ ไม่ได้กินละ ฝ่อ เป็นอาการแบบนี้นะน่าจะประมาณ เยอะมากอะ20เกิน20ลูกนะเพื่อน เกิน20ลูก เกิน20ลูกที่แบบเป็นอาการแบบเนี้ย ซึ่งพี่ศิริเองก็ ไม่รู้ว่า เป็นอะไร นะพอเนี่ยก็เลื้อยขึ้นไป ก็ไปติดอยู่ข้างบนนั้นเพื่อนแต่ก็ฝ่อเหลืองๆอย่างเงี้ยฝ่อไปเลยคือต้น น่าจะมาจากที่ ต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์อ่ะเพื่อนต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์ เพราะว่า มันมีปลวกเนาะมีปลวกไปรบกวนเขา ไปรบกวนรากนะคะ เนี่ยก็เลยทำให้ต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์ทำให้ลูกที่ติดมาแล้วก็ ร่วงเหลืองแล้วก็ร่วงไปเองนะคะเพื่อนนะ เพราะว่าต้นพันธุ์ไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรง นี่ peanut butter ออกดอกแล้วเพื่อนๆติดดอกละ ยังติดดอกอยู่ เดี๋ยวเรามารอรุ้นเราจะได้เก็บ peanut butter ไหมนะ พี่ศิริว่าจะเก็บ แล้วก็เพาะ จะเอาไปไว้ ไปลงปลูกเนาะไปลงปลูกอยู่ที่ ในที่ดินที่บ้านสวนนะเพราะว่าอยู่ในนี้มัน นี่เขาอยู่ในกระถางนะเพื่อนอยู่ในกระถางแต่ก็งาม งามดีจังอยู่ในกระถางนะ ก็เดี๋ยวจะ ถ้าไม่ก็ต้องใช้กิ่ง แบบนี้นะ ปักชำ เดี๋ยวรอเลี้ยงกิ่งให้สวยๆ นะเลี้ยงกิ่งให้สวยๆแล้วก็ปักชำ ให้ติดดอกเก็บลูกก่อน แล้วก็จะทำ วิธีการปักชำนะเหมือนที่ พี่ต้อมทำนะ พี่ต้อมปักชำได้เยอะมากนะพี่นัทบัตเตอร์ได้ปักชำแล้วก็ เสร็จแล้วก็แจกน้องๆนะ แจกน้องๆที่ อยู่ในกลุ่มที่รักการปลูกนะ ถ้าเพื่อนๆเกษตร มือใหม่นะเกษตรมือใหม่หัดปลูกนะ อยากเรียนรู้เรื่องการปลูกนะอยากเรียนรู้เรื่องการปลูกว่า มีวิธีการปลูกปักชำอย่างไรนะคะ อย่างไรนะคะ ตอนนะวิธีการตอนนะคะ ก็เข้าไปดูนะคะที่ช่อง ต้อมปลูกผักสวนครัว นะคะ แค่ เสิร์ชคำว่าต้อมปลูกผักสวนครัวหรือปลูกผักกินเองนะคะก็จะเห็นรูปหน้าผู้หญิงสวยๆนะคะ รูปหน้าผู้หญิงสวยๆเกล้าผมนะคะ ชื่อช่องต้อมรักการปลูกต้อมปลูกผักสวนครัวนะคะ แค่นี้ค่ะแล้วก็จะเห็นช่องพี่ต้อมนะคะแล้วเราก็จะได้เสิร์ชเข้าไปรู้นะคะว่า วิธีการปลูกปักชำปลูกอย่างไรนะคะ วิธีการตอนอย่างไรนะคะ ก็จะมีขั้นตอน วิธีการทำหลายๆอย่างนะคะในช่องพี่ต้อม ก็ลองเสิร์ชเข้าไปนะคะเพื่อนเพื่อนรักการปลูกมือใหม่นะเกษตรมือใหม่ท่านใดที่อยากจะเรียนรู้ก็มีช่องเกษตรอีกหลายๆช่องนะคะที่ได้แชร์ประสบการณ์ในการปลูกนะการปลูกการตอนการติดตานะคะหรือเป็นช่องของน้อยทำสวนนะคะมีการติดตาเสริมรากน้องก็มีวิธีการทำนะคะแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะคะติดทุกกิ่งนะคะติดทุกกิ่งวิธีการเสริมรากและติดตาของน้องนะคะ ก็ทำได้ดีมากนะคะน้องน้อยน้อยทำสวนนะคะเพื่อน แล้วก็มีวิธีการปลูกการทำปุ๋ยซึ่งน้องก็เก่ง นะเก่งทำได้ดีแล้วก็ ผัก พื้นที่ ในสวนที่บ้านนี่ก็เต็มไปหมดนะพืชผักของเขา เต็มไปหมดปลูกอะไรก็งามนะคะเพราะว่า น้องน้อยนี่ร้องเพลงไปด้วยนะคะร้องเพลงกล่อมต้นไม้ไปด้วยนะ อยากงามก็ต้องร้องเพลงเพราะๆเหมือนน้องน้อยนะคะนะคือสองท่านนี้นะคะทั้งน้องน้อยแล้วก็ต้อมนี่ก็เป็นอะไรที่ สุนทรีนะคะเวลาเข้าสวน นางก็จะร้องเพลงนะ ร้องเพลงให้พวกเราฟังแล้วก็ร้องเพลงให้ต้นไม้ฟัง ต้นไม้ก็งามนะคะเพราะว่า ได้ฟังเสียงเพลงทุกวันนะคะได้ฟังเสียงเพลงทุกวัน งามนะคะไปสวนเขาก็งาม อันนี้เป็นมะนาว นะ เป็นมะนาวของพี่สมนะคะ นี่ค่ะ ก็ ให้มานะคะ ตอนนี้ช่องของพี่สมก็ เปลี่ยนช่องนะคะ เปลี่ยนช่องเป็น nature นะ nature ก็คือเหมือนความเป็นเรียวธรรมชาตินะคะ nature nature บ้านเรา นะคะพี่สม ก็ ให้มา ลง งามแล้ว งามมากมาย นะ หวังว่าจะได้กินลูกไวๆนี้เนาะมะนาวเนี่ย เป็นมะนาวช้างนะคะเพื่อนมะนาวช้างมะนาวบ้านๆเนาะ มะนาวบ้านๆ เขาเรียกว่าบักเวอร์บักเวอร์ นี่นะคะบักเวอร์แต่ว่าลูกมันยังไม่มานะเพื่อนๆอยากเห็นลูกก็ เดี๋ยวจะไปหาลูกนะไปทำคลิปแล้วก็เอา รูปมา แชร์ไว้ในลิงก์รูปมาแชร์ไว้ในช่องแต่ตอนนี้ก็คือวันนี้ยังไม่ได้คลิปนี้ยังไม่ได้ลงอะนะแต่ก็คือเดี๋ยวเราก็มารอดูว่าลูกมะนาวต้นนี้นะจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรเนาะเพื่อนๆเนาะเราก็มาลุ้นไปด้วยกันนะ จากเป็นกิ่งเล็กๆเท่านั้นเองนะคะเพื่อน กิ่งต้นเนี่ยนะมันจะประมาณนี้ประมาณกิ่งนี้นะที่ได้มานะ ได้มา แล้วก็นะเวลานี้ก็คือดูต้นนะคะนี่ ต้นใหญ่มากนะ ต้นใหญ่มาก เลี้ยงมะนาวเนี่ยต้อง ยกยอดไปที่พี่ต้อมนะเพราะว่า ต้อมนี่เลี้ยงมะนาวดกมากเลยนะ ดกมาก เลี้ยงแบบโอ้โห ปลูกได้ดกมากเก็บได้วันหนึ่ง ประมาณเป็น10-20 ลูกเลยนะมะนาวพี่ต้อม เก็บวันหนึ่งได้เยอะมากนะ เพราะว่า แล้วก็เลี้ยงในวงปูนนะเลี้ยงในวงปูน ของพี่ต้อมนะที่บ้านพี่ต้อมเลี้ยงในวงปูน งาม เลี้ยงงามมาก เฮียก็มีหน้าที่เก็บคุณสามีของพี่ต้อมนะคะมีหน้าที่เก็บมะนาว วันนี้ก็ พามาเก็บถั่วเนาะเพื่อนนี่พามาเก็บถั่ว ก็รอนี่ลุ้นบวบ ได้กินไปแล้วค่ะ 2-3 ลูกเนาะได้กินไปแล้ว นี่เริ่มมีมดแบบนี้นั่นเพื่อนเห็นไหมคะ เพื่อนเห็นมดเดินไหมคะ มีมดเดินเงี้ยเพี้ยนะเป็นเพี้ยเนาะ ถ้ามีมดนี่คือมีอาการเป็นเพี้ยนะ นี่ต้นไม้ถ้ามีมดเนี่ยคือเป็นเพี้ย อ่ะ เราก็มาดูแลรักษาตามอาการไปนะคะเพื่อนเนาะ ชะอมก็มานะคะ ชะอม ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อน พาเพื่อนมาเลาะชมสวนเนาะ มาเลาะชมสวน แล้วก็เดี๋ยวจะ พาเพื่อนมาดูว่า
ไม่ได้มีอะไร
นี่บวบ ออกลูกแล้วนะคะ ออกลูกแล้วเรากินบวบนะคะเพื่อนู
มาด อะไรเล่นไปงั้นแหละ
มี FC มาเยี่ยมแล้วนะ ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนสวัสดีนะจ๊ะ